ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะไปหาน้องโคดี้นะครับ ที่บ้านแม่ยายนะครับ เดี๋ยวแวะซื้อขนมปังให้น้องโคดี้นะครับ ที่เซเว่นนะครับ ครับเซเว่นนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปซื้อนะครับ เดี๋ยวกลัวฝนมานะครับ ก็มานะครับ ขนมปังของเซเว่น จัดไปเลยครับขนมนี้ครับ1ซอง นี่แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าภรรยาผมน่าจะกินอะไรนะครับบอกว่าเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เดี๋ยวจัดไปเลยครับ น้ำส้มนะครับ <laughs> น้ำส้มน้ำมะนาวนี่แหละ ขนมเล1ซองนะครับ คิดเงินก่อนนะครับ นะครับรู้สึกว่าฝนกำลังจะมานะครับ ฝนกำลังปล่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าถึงบ้านแม่ยายนี่จะตกหนักหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็รีบไปนะครับ นี่นะครับ บ้านสวยมากเลยครับ อยากได้มาก แต่ราคามันสูงไปครับ ไม่ทันสักทีนะครับกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวโค้งตรงนี้ก็ถึงแล้วนะครับโอ้หนาวมากนะครับ มาถึงตรงบ้านแม่ยายแถวนี้นี่ เพราะตรงนี้มันใกล้ภูเขานะครับแล้วมีน้ำด้วยนะครับ น้ำลำคลองนะครับน้ำลำคลอง นะครับโอ้โหอากาศหนาวมากนะครับ แล้วก็ฝนก็ปล่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ตกหนักนะครับ ก็ยังโอเคนะครับ ก็กลัวเปียกหมดนะครับ เดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวหนาวนะครับ เพราะวันนี้อากาศหนาวมาก ตอนนี้น่าจะได้15แล้วมั้งตอนเช้าก็16แล้วนะครับ เช็คของกันนะครับ โอเค ครับแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน